สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แต่พอมาเปลี่ยน
พัฒนาเนี่ยโอ้โหเห็นโครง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  <laughs> มีแต่วัวโครงเลยตอนนี้
ตอนนี้มีแต่วัวโครงเลย
ครับ
ถ้าย้อนเวลาได้นี่อยากกลับไปเลี้ยงวัวสายพันธุ์ไหนครับถ้างั้น
ไทยบ้านครับ
ไทยบ้านใช่ไหม
ครับมันจะให้ลูกดกไง
อืม
ปีตัวปีตัว
ครับผม
พอพัฒนานี่สี่ปีตัวหนึ่งโอ้โห
ตอนนี้นะครับผู้ชมครับฝนกำลังตกเนาะพี่เนาะปัญหาที่พี่เจอเลยเจออะไรบ้างครับ
คอกแฉะ
คอกแฉะ คอกแฉะนี้ไม่ดีกับวัวมากเลย
ไม่ดี
เพราะอะไรครับไม่ดีเนี่ย
วัวไม่มีที่นอน
วัวไม่มีที่นอน
กลางคืนยืนอยู่อย่างเดียว
อ๋อ
มันไม่ได้พักผ่อน
ครับผม
แมลงก็เยอะ
เยอะ
ครับแมลงตัวเล็กๆ
อ๋อ สวัสดีครับผม
ครับผม
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านดูครับ
ตำบล
ประดู
อำเภอ
สำโรงทาบ
จังหวัด
สุรินทร์ครับผม
พี่ชื่ออะไรครับ
ติดครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ
ครับ ครับผม
อ่ะผู้ชมครับเดี๋ยวดูนะครับว่าขนของวัวเนาะ มันเป็นเหมือนหยองๆเนาะ
อืมน้องๆยิก
หยองๆหยิกๆพี่ว่าน่าจะเป็นอะไร
ๆพยาธิ
พยาธิอะไร
พยาธิน้อย
พยาธิผิวหนังใช่ไหม
ใช่
ชี้ให้ดูได้ไหมครับ เป็นทั้งตัวเลยใช่ไหม
เออ นั่น
อ๋อ
คิดว่าเป็นพยาธิหรือว่ายังไง
ก็คือให้กินอะไรแล้วยังตัวนี้
ให้กินยาซองอะ
ยาอะไรครับ
ยาพยาธิ
ก็ยังไม่หาย
ยังไม่หาย
อ๋อแต่ว่าขนมันเป็นเหมือนกับว่า
มันมันมีพยาธิอยู่ในตัว
เหมือนมีพยาธิผิวหนังเนาะผมว่านะแต่ว่าพี่ให้กินแล้วหนึ่งซอง
อืม ครับผม ใช่ยังไม่หาย
ยังไม่หาย ถ้าใครนะครับมีความรู้แนะนำหน่อยแล้วกันนะครับว่าวัวตัวนี้เป็นพยาธิผิวหนังจริงไหมเพราะว่าขนมันไม่เป็นธรรมชาติเนาะพี่เนาะ
ใช่ไม่มันไม่เงา
ไม่มันไม่เงาแล้วมันก็เป็นเหมือน ขนมันหมุนเนาะ
ใช่
เนี่ยผู้ชมครับถ้าใครมีความรู้ก็แนะนำมาหน่อยแล้วกันฉีดยาบำรุงแล้วก็ให้กินยาถ่ายพยาธิเป็นซองเนาะ
อืม
ยังไม่ดีขึ้นเนาะ โอเคนะผู้ชมครับแม่ก็คือแม่ชาเล่ตัวนี้เนาะ
ครับผม
อ๋อตัวนี้ผสมตัวหรือผสมหลอดมาครับ
ตัว
ผสมตัวทำไมไม่ผสมหลอดครับพี่
โอ้หลอดมันผสมสองครั้งไม่ติด
อ๋อ เราเคยผสมหลอดแล้วแต่ไม่ติด
เลย ครับ
สุดท้ายมาผสมตัว
ตัวเลยติดให้
ติดให้เลยเนาะ ท่านั้นการผสมตัวนี่น่าจะติดง่ายกว่าการผสมหลอดเนาะผมว่าเนาะ
ใช่ครับผม
ครับผม ตอนนี้นะครับผู้ชมครับฝนกำลังตกเนาะพี่เนาะปัญหาที่พี่เจอเลยเจออะไรบ้างครับ
คอกแฉะ
คอกแฉะ คอกแฉะนี้ไม่ดีกับวัวมากเลย
ไม่ดี
เพราะอะไรครับไม่ดีเนี่ย
วัวไม่มีที่นอน
วัวไม่มีที่นอน
กลางคืนยืนอยู่อย่างเดียว
อ๋อ
มันไม่ได้พักผ่อน
ครับผม
แมลงก็เยอะ
เยอะ
ครับ แมลงตัวเล็กๆเต็มเลยกลางคืน
อ๋อ อันนี้คือเราอยากจะแก้ปัญหาอยู่เนาะแต่ว่าเรา
ครับ
ยังไม่มีโอกาสได้แก้ก็คือพี่เขาบอกว่าเขาจะเอาดินมา
ดินเข้า
ดินดินเข้ามาในคอก
ครับ
แต่ว่าเข้าไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วฝนตก
ฝนตกแล้วนะผู้ชมครับตอนนี้แฉะหมดแล้วนะ
เดี๋ยวมาแล้ว
อืม จะเจอปัญหาแน่นอนคือคอกวัวแฉะ
แฉะ
คือแฉะนี้ไม่ดีกับวัวแน่นอน
ไม่ดีหรอก
ครับผม แล้วตอนนี้เจอปัญหาเรื่องหญ้าด้วย เป็นยังไงบ้างครับพี่หญ้าเนี่ย
หญ้าไม่พอ
หญ้าไม่พอแล้วจะแก้ปัญหายังไงบ้างครับตอนนี้
ไปเกี่ยวตาม ต่างอำเภอ
ต่างอำเภอเลย
ครับ
อ๋อ
แถวปรางกูนะ
ไป ข้ามจังหวัดเลยนะ
ครับอำเภอ
โอ้ไปเกี่ยวหญ้าถึงจังหวัดอำเภอปรางกูนะผู้ชมครับ
ปรางกูนั่นแหละ
เราก็มีปลูกอยู่เนาะแต่ว่าไม่พออืมหลักๆวัวตัวหนึ่งต้องกินประมาณสักกี่ถุงปุ๋ยครับ
ครับแต่ไม่พอ สามถุงปุ๋ยก็พอ
สามถุงปุ๋ยถึงจะพอ
ครับ
ตอนนี้ของพี่มีกี่ถุงปุ๋ย
ห้าถุงปุ๋ย
ห้าถุงปุ๋ย
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว ไม่พอแน่นอน
ไม่พอ
ถ้ากินน้อยนี่มันแค่มีชีวิตอยู่เนาะ
ครับ
ไม่ได้
ประทังไปประทังไปแต่วันๆเนี่ย
ครับผมอืมแล้วถ้าวัวผอมนี่มันส่งผลเสียกับวัวเยอะไหมครับ
เยอะกว่าจะฟื้นตัวนาน นี่ยังไม่ฟื้นตัวเลยนี่
อ๋อ สุดแล้วสุดเลย
อืมอยู่เป็นโอเป็นปีเลยเพิ่งเงาๆนี่จะลงอีกแล้ว
คือเพิ่งกำลังจะอ้วน
<laughs> ครับ
ลงอีกแล้ว
ลงอีกแล้วติดแล้วติดอยู่ในคอกอีก
อ๋อตอนที่มันผอมๆนี่ได้ให้กินอะไรบ้างบ้างไหมครับ
กิน อะไรสิเกลือแร่
ครับผม
ครับเสริมให้มัน
อ๋อ
ไม่อย่างนั้นโอ้โหลงแบบ เห็นกระดูกเป็นอะไรสิกๆเลย
เหมือนตัวนั้นเนาะ
<laughs> ครับ
นู่นไกลๆนู่นนะผู้ชมครับ
อันนี้ได้เรียนหน่อยนะเพิ่งขึ้นเงาเงา นี่จะติดคอกอีกแล้วเซตลงอีกแล้ว
อ๋อ แม่มันก็เป็นตุ่มที่คอเหมือนกันนะ
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็น
พยาธิ
พยาธิผิวหนังแหละ
อ่า
น่าจะฉีดยาถ่ายพยาธิน่าจะหายนะ คือเริ่มต้นน่ะพี่เลี้ยงวัวไทยบ้านเนาะ
ครับ
แล้วพี่ก็อยากจะเลี้ยงวัวตัวใหญ่ๆ
พัฒนาขึ้น
พัฒนาขึ้นพอพัฒนาแล้วเป็นยังไงบ้างครับเจอปัญหา
มันเจอปัญหามันไม่ค่อยอ้วนสมบูรณ์เหมือนไทยบ้านไง
อ๋อ
ไทยบ้านมันกินแบบไม่เยอะมันก็ตันอ้วนจะมั่มอย่างเงี้ย
อยู่เนื้อเนาะ
ครับ
ครับผมแต่พอมาเปลี่ยน
พัฒนาเนี่ยโอ้โหเห็นโครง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  <laughs> มีแต่วัวโครงเลยตอนนี้
ตอนนี้มีแต่วัวโครงเลย
ครับ
ถ้าย้อนเวลาได้นี่อยากกลับไปเลี้ยงวัวสายพันธุ์ไหนครับถ้างั้น
ไทยบ้านครับ
ไทยบ้านใช่ไหม
ครับมันจะให้ลูกดกไง
อืม
ปีตัวปีตัว
ครับผม
พอพัฒนานี่สี่ปีตัวหนึ่งโอ้โห
เสียเวลาเยอะเลยเนาะ
ครับ
แสดงว่าเราเจอปัญหาแล้ว
ครับ
ก็คือเราพัฒนามาเป็นวัวบราห์มันลูกผสมเนาะ
ครับผม
หนึ่งดูแลยากเลย
ดูยาก
สองให้ลูกห่างด้วย
ห่างครับสามปีสี่ปี
อืม สามปีสี่ปีแต่ถ้าเป็นวัวไทยบ้านนี่
ปีต่อตัวอะไรปีตัวปีตัว
ปี ปีละตัวปีละตัวเนาะ
บางตัวก็สี่เดือน อ้าวขึ้นแล้วเป็นสัตว์แล้ว
อืม ครับผมแล้วชาเล่ครับง่ายไหม
ยากเหมือนกันตอนนี้
ยากเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ แสดงว่าเหมาะที่สุดก็น่าจะเป็นวัวไทยบ้านเนาะ
ครับ
ครับผม
ชาวบ้านเราไม่รู้จะทำยังไงนะ
คือวัวเราดูแลดีนะผมว่านะพี่เกี่ยวหญ้าเป็นรถสิบล้อตลอดเลยเนาะ
ครับ ใช่
แต่ว่าวัวมันกินยังไงไม่อ้วนเนาะ
แต่ว่ามัน ข้องแผลเกี่ยวไอ้นี่มากเลยนะ
อืม สาเหตุหลักๆเลย
ครับมัน
คือถ้าคุณจะเลี้ยงวัวเนี่ยคอกวัวคุณต้องแห้ง
แห้งมันจะได้นอนพักผ่อนไง
ครับผม
อันนี้คอกแฉะยืนทั้งวันทั้งคืนมันไม่ได้พักผ่อนไง
อ๋อ ครับผม
อดหลับอดนอนเหมือนทุกคนเลย
อ๋อ
แมงก็เยอะ
ครับผม หญ้าพี่พอกับวัวเนาะเมื่อก่อนเนาะ
พอแต่ตัวนี้ไม่พอ
และสำคัญก็คือคอกวัวเราไม่แห้งด้วย ครับผม
ใช่
คือพี่ไปเจอมาเนาะเลี้ยงเหมือนกันเนาะ
ครับ เลี้ยงเหมือนกัน
ให้กินเหมือนเหมือนกัน
กินเหมือนกัน
แต่ว่าคอกวัวเขาแห้ง
คอกวัวเขาแห้ง
แล้วเป็นยังไงครับ
วัวเขาอ้วนไงเขาได้นอนอะไร ของเราเนี่ยโอ้โห
อืม
เทียบกับเขาไม่ได้เลย
อ๋อ
<laughs> มีแต่กระดูก
ครับผมเวลาขายวัวนี่ มันจะได้ราคาไหมพี่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมอืม
เขามาเห็นก็โอ้โห
ไม่กล้าซื้อเนาะ
ตกแล้ว
ครับผม คือวัวเขาดูกันที่เนื้อเนาะ
<laughs> ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวัวอะไรก็ช่างเนาะเขาดูกันที่เนื้อนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเนื้อเนาะมีแต่กระดูกเนาะมันก็ทำให้วัวเราราคาต่ำ
ใช่ ไม่มี ครับ เขาดูเขาดูเขามาถึงก็โอ้ทางกิโลไม่ได้เลยนะ
ล่าสุด อ๋อเขาพูดอย่างนั้นเลยเหรออ๋อ
<laughs> อย่างน้อยก็สามร้อยสี่ร้อยกิโลเนาะ
ครับผม
อันนี้มาเห็นกระดูกโอ้ตีลงเลยวันนี้
ตีลงเลยบ่
<laughs> ครับ
อ๋อ อันนี้คือปัญหาที่พี่เขาเจอนะผู้ชมครับคอกวัวแฉะไปหมดเลยตอนนี้นะครับ
ใช่
อันนี้แค่ต้นฤดูเนาะ
ครับยังไม่ถึงกลางฤดูอะไรเลย
ยัง ยังไม่ถึงกลางฤดูเลยคาดว่าวัวเราน่าจะผอมกว่านี้ไหมครับ
พร้อมกว่านี้
แน่นอน อืม
แน่นอน ต่อไปมีแต่น้ำเลยแฉะแผลแผลแผลนั่นแหละ
ครับผม ปัญหาใหญ่เลย
ปัญหาใหญ่ ไม่มีที่นอน
ครับผม
ต้องยืน
อืม มันก็ยืนจริงๆนะผมว่าเนาะ
ยืนแบบยืนนอนอย่างนั้นแหละ
อ๋อมันยืนนอนเลยเหรอ
ครับ
แล้วมันจะหลับไหมครับทั้งนั้น
ไม่หลับหรอก
อืม
หางกระตีปลุกปลักปลุกปลักอย่างนั้นแหละตลอดคืนนะ
<laughs> ครับผมอืมปัน
แมงเยอะ
ครับผมคือวัวของพี่นี่เสียวัวกับการผสมหลอด
ผสมหลอด
ทำไมครับพี่
มันยังไงล่ะ ผสมหลอดแล้วมันอะไรนะ
มันกลัวคน
กลัวคน
อ๋อ มันตื่นคนตั้งแต่นั้นมาเลย
ครับ
จากนั้นมาก็เลยไม่ผสมหลอดแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เลิกแล้ว
เลยแล้วมันกลัว
ผสมตัวดีกว่าใช่ไหม
ครับมันติดติดง่าย
ครับผม ติดง่ายด้วยแล้วก็ไม่เสียวัวด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ปกติวัวตอนนั้นเชื่องเลยใช่ไหมครับ
เชื่องอันนี้ลากไม่ไปเลยนะมันมันลากคนแทน
จะ อ๋อ อย่างนั้นเลยอ๋อ อันนี้คือปัญหาที่เจอนะผู้ชมครับวัวดีๆมาเจอคนผสมปุ๊บเรียบร้อยเลยเนาะ อืม คือตอนนี้นะครับวัวราคาตกต่ำมากๆเลย
ใช่
สำหรับตัวพี่นี่คิดว่าเป็นปัญหาเยอะไหม
ปัญหาเยอะมาก
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
เพราะว่า ลงทุนก็เยอะ แทนที่จะได้ผลตอบแทนมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
มันได้น้อยไง
ครับผม
หญ้าก็กระสอบหกสิบเจ็ดสิบแล้ว แต่สิ่งที่เขาให้นะโอ้โหรับไม่ได้
อ๋อ
ตัวละห้าพันอย่างนี้โอ้โห
ครับผม
รับไม่ได้หรอก
ขายไม่ได้เลยเนาะ
ครับผม
ถ้าอย่างนี้ก็ต้องเลี้ยงต่อไปแหละผมว่าเนาะ
เลี้ยงไป รอจังหวะที่มันขึ้น
เลี้ยง รอจังหวะ มันอาจจะขึ้นนะ
ครับผม
มันต้องมีขึ้นและมีลงเนาะผมว่าเนาะ
ครับ
แต่พี่บอกว่า ลงทุนสูงแต่ผลตอบแทนมันไม่ใช่เนาะ
ครับผม
ผมว่าหลายๆคนเจอเลย
เจอ
นะครับปัญหาอย่างนี้นะผู้ชมครับ
ใช่
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงวัวแล้วกันเนาะ
ครับ
อดทนไปก่อนนะครับอดทนมานานแล้วก็อดทนอีกนิดนึง นะครับหวังว่ามันคงจะดีขึ้นเนาะ
ครับ
พี่ครับชาเล่นี่กินดีไหม
กินดีครับ แต่ไม่มีจะกิน
กินดีแต่ไม่มีจะกินโอ้
ครับ ครับ
ก็คือ
กินยังไงมันก็กิน
กินไม่เลือกเลย
ครับ
คล้ายๆกับวัวไทยบ้านเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมแต่ว่าเราไม่มีจะให้มันกิน
ครับ
ครับผมอันนี้คือปัญหาที่เจอเลยเนาะ
ครับ
แล้วฟางนี่พอช่วยประทังชีวิตได้ไหมครับ
ได้ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีโปรตีนอะไรเนาะ
ครับ
ครับผม
มันไม่พอด้วย
ไม่พอเหรอครับ
ครับ
ปีนี้อัดไว้เท่าไหร่ครับพี่
โอ้สองสามร้อยแต่ไม่พอ เพราะมันแพง ลูกสี่สิบห้าสิบหกสิบ
อ๋อ
เลยไม่มีทุนจะซื้อ
ครับผมก็ซื้อเท่าที่เราซื้อได้
ทำครับผม
แสดงว่าวัว เลี้ยงนี่ลงทุนเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะ
บางคนเขาว่าไม่ได้ลงทุนเลย
ไม่เชื่อ
ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ไม่มีหรอก
ครับผม
เอาแค่ยาก็ต้องซื้อแล้ว
อืมถ้าเราไม่มีที่ปลูกเนาะ
ครับผม
กระสอบละหกสิบบาท
หกสิบ
โอ้ผู้ชมครับไม่ธรรมดานะ ถ้าเป็นวัวพื้นบ้านนี่ น่าเลี้ยงเลย
น่าเลี้ยงมาก
ทำไมถึงว่างั้นครับ
เพราะว่า คลอดมา ไม่กี่เดือนกับแบบราคาในดีไง
อืม คือขายได้ราคา
ครับ
ถึงจะไม่แพงเท่าไหร่แต่ก็ได้ขายเนาะ
ครับ
เมื่อเทียบกับวัวตัวใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้ขายเลย
ไม่ได้ขาย พ่อค้าเลือกไง
อืมครับผม
พ่อค้าเลือกตัวเล็กๆตัวละหมื่นอย่างนั้น ถ้าพูดว่าสองสามหมื่นเดินหนีเลยอย่างนั้นพ่อค้า
<laughs> เขาเดินหนีเลยไม่ไม่ไม่ถามต่อเลย
<laughs> ครับ
อ๋อแต่ถ้าเป็นวัวไทยบ้านนี่หมื่นหมื่นสองหมื่นสามนี่
หมื่น เอาแหละ
น่า
วิ่งวิ่งใส่เลย
วิ่งใส่เลยครับผมแสดงว่าถ้าเลี้ยงวัวตัวใหญ่ไม่ใช่จะเป็นเรื่องดีเนาะ
ครับ ไม่ดี เพราะว่าพ่อค้าแถวนี้มัน ไม่นิยมไง
ครับผม
นิยมเนี่ยบ้าน
อืมอันนี้คือที่นาของพี่เนาะ
ๆครับ
อยากจะปลูกหญ้าหมดเลย
ปลูกหมดเลย
ไม่อยากทำนาแล้ว
ครับผม
แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ยังไม่อนุมัติเนาะ
ครับผม
ส่วนตัวของพี่เนี่ยทำนากับปลูกหญ้าไหนจะดีกว่ากันครับ
ปลูกหญ้าครับ เพราะว่าบางทีเพื่อนๆไปใกล้บ้านต้องการ
ได้ขายด้วย
ได้ขายด้วย ให้วัวเราด้วย
อืม ครับผม
ครับ
แต่คนเฒ่าคนแก่นี่
นะ
ยังหวงอยู่
ห่วงอยู่ยาก
<laughs> ยากเลยใช่ไหมครับ บอกไม่ได้เลย โกรธอีก <laughs> โอ้ ผู้ชมครับ หลายคนเจอปัญหาอย่างนี้เลยเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ไม่ยอมอนุมัติให้ปลูกหญ้าเนาะ
<laughs> ใช่
แล้วพี่มองว่าการปลูกหญ้ากับการทำนาอันไหนจะได้เงินเยอะกว่ากันครับ
หญ้า
หญ้าใช่ไหม
ครับ
ดูแลง่ายด้วย
ดูแลง่าย
ไม่ต้องไปฉีดยาฆ่าหญ้าด้วยใช่ไหม
ใช่ใส่ปุ๋ยปุ๋ยก็ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีขี้วัวเนาะหวานหวานเอามันก็
อืม ครับผม
ให้แต่มีน้ำรด
อืม
น่าจะดีกว่าข้าว
ครับผม คือถ้าขายได้หญ้านี่เป็นเงินเลยใช่ไหม
เป็นเงินครับ
ไร่หนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ ถ้าคิดเป็นเงิน
อูไร่หนึ่งก็เยอะครับ อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเยอะ เยอะกว่าข้าว
อืมมันได้ขายตลอดเนาะ
ครับ ขายได้ตลอดทุกวัน
ครับผม แต่ถ้าเป็นข้าวนี่ก็
โอ้โหปีหนึ่ง
ปีละครั้งเนาะแต่ถ้าเป็นหญ้านี่ก็เดือนละครั้งเลย
ครับ โอ้ทุกวัน
ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
มีเท่าไหร่ก็ไม่พอเนาะ
ไม่พอหรอกวัวเยอะนะ
คนเลี้ยงเยอะเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ครับผม สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้พี่ฝากข้อคิดดีๆ ถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ใจต้องรักครับ
ครับผม
อืมคอกต้องแห้ง
ครับผม
ถึงจะสบายครับผม
ครับผม อืม ประมาณนี้เลยเนาะ
ครับผม
โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชม เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ